เย้ ฉลามขาวบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับนี่ ดูว่าใช้ยี่ห้อ อ่าเริ่มจะจะจะไปขาครับอ่า
เอายกที่หนึ่งนะครับแสนสามนะครับขอเสียงไม้สายนะครับไม้สายหน่อย เออขวาไปฉลามขาว เอา เออ
เอาออกได้ออกทำได้ทำเลยครับออกได้ออกทำได้ทำเลย
เอาให้สูงสูงเลยครับเอาให้สูงสูง แสนกับสามหมื่นครับ แดงนี่ ฉลามขาวบุญใหญ่เก้าเก้าเก้า โอ้ยขวานี่เล็กกว่านะ กางเกงแดงนี่กางเกงสีชมพูนะครับฝั่งแดง
มาเลยโอ้ยมาเลย มาเลย
เออเอา
รีบนี่
เออน้ำเงินได้ใหญ่ครับน้ำเงินกางเกงแดง เออขวา เออขวาไปฉลามขาวขวา ขวา โอ้น้ำเงินพยายามจะขวางหน้าครับแต่ยังไม่แทงครับ เอาแสนสามนะแสนสาม เอ้ชอบไหนเล่นได้เลย นี่อีอีอีมาแล้ว เอ้ขวาไปเบาๆ เอ้เต่าทองได้ใหญ่ครับ โอ้โห เบรกได้เบรก เออ เอาพี่เลี้ยงลงให้สนิทพี่เลี้ยงลงให้สนิทโอ้ขวามาเต่าทอง สอง ต่อไป เอา ทองนี่แทงขวาฉลามขาว ขวาไป แทงขวา ขวา โอ้ เอา เอ้ ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมครับผู้ชี้ขาดครับ หมดยกที่หนึ่ง เอา เฮ้ย รอด กูนี่ระวังนะซ้ำหนึ่งอย่าไปจับไปหยังไปปล่อยมันใส่เต็มที่เลย เห็นบ่อัน อยู่วัดตะดอมมันน่ะมวยเขาลงซื้ออันวรกิจไปนำปล่อยไว้สร้างปัญหาเลย อยู่วัดตะดอมวรกิจจันทราพรมวยเขาล้มเป็นนำเขาล้มซื่อๆนี่มวยกระแสแนวนี่ต้องเอาให้มันยอมกันดีๆซ้ำหนึ่งอย่าไปจับ
นี่ว่าคนเมาเลยเนาะ
มันจะสร้างปัญหาเออมันมีแต่คนเมา ใส่มันหัวมันมอไปตั้งห่างครับ
หาปัญหาว่าป้านี่มันจะสิหูยังเป็นหยัง
บ่เขาย่านน่ะนะบ่บ่เป็นหยังมันหยังมันยังพลาดดูสิเป็นหยังบ่เป็นหยังเลย ก็บอกไว้
หลายคนคนเมาหลาย หูอยู่บ้านเจ้าเออบ้านหูอยู่บ้านนี้มันอันตรายนะ เออ แม่นบ่ล่ะเอาตัว
ก็นั่นแหละ
คู่เสรีไทยตะวันฉายกับมานั่งรอนะครับต่อจากคนนี้ เสรีไทยกับตะวันฉายครับมานั่งรอเลยครับภาพรวมแล้วก็นั่งรอในคู่ต่อไปจากต่อจากคนนี้นะครับ
ต้องประธานเทคนิคอีหยังต้องเบิ่งซอยกันดีๆ เหนือเพชรเหนือเพชรกับ เสือเข้มนะครับนวดได้เลยนะครับนวดได้เลย นวดได้เลยนะครับ ยกที่สองครับแสนสาม แดงฉลามขาวน้ำเงินเต่าทอง ขอเสียงไม้นะครับขอเสียงไม้หน่อย โอ้ศอกมาเต่าทองศอก เออฉลามขาวท้อง ขวาไป ขวาขวา เออเอาเออ พยายามจะหัก เออเอา ขวา ท้องเอาเสียหลักเอาปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยอ่า เดิมพันเยอะครับ เออเปิดพุทธศักราชใหม่หกเก้าแสนสามเลยครับ เกมไปปลายใครจะดีแทงให้สูงไว้สูงไว้ ชานผักไหมมาแล้วชานผักไหม เอ้ของแล้วฉลามขาวขวา เอ้เอา ฝั่งน้ำเงินนี่ก็เสียยอดน้องอีทุม เอ้ขวางขวางเต่าทองแทงซ้ายมาทีนึงซ้าย ซ้ายอีก เอาขวา ซ้าย โอ้มีลูกขวางหน้าครับเต่าทองเอา เอ้เบียดอีกแล้วแฟนเอ้ย เอ้แทงมาศอกศอกขึ้น เอ้วัดกันเลย อ่า ศอก แทงไปเต่าทองฉลามขาวคล้องแทงขวา ขวาขวา โอ้แสนสามครับไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆ นี่เอาประคับฉลามขาวคล้อง ขวาไป ขวาไปอีกขวาขวาอย่านิ่งนะเต่าทองอย่านิ่งนะ เอ้น้ำเงินนี่นวมดำเอาฉลามขาวเลาะแล้วเลาะ ซ้ายขวา โอ้มองทีมงานแล้วเต่าทองมองทีมงานแล้วเอายังไงดี เออตอนนี้ขวางไม่ได้แล้ว เอาแล้วแฟนๆเอ้ปีหกเก้านี่ดุเหลือเกิน โอ้ศอก โอ้ศอกนี่เจอมวยเข่าแก้ด้วยศอกเต่าทอง นี่ชนฉลามขาวเคาะ ขวา ซ้าย หมดยกที่สองครับแฟนๆปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ โอ้
เสรีไทยตะวันฉายครับอ่าเสรีไทยตะวันฉายมานั่งรอเลยครับ อ่า อ่าถ้าช้าเนี่ยเราจะข้ามเป็นคู่อื่นเลยนะครับ เสรีไทยกับทางด้านตะวันฉายครับ โอ้เริ่มเร้าใจครับแฟนๆครับ โอ้ ผ่านไปสองยก ดูว่าระบบหายใจของใครจะดีกว่าครับแฟนๆครับ แต่นี่ฉลามขาวรับเงินครับเต่าทอง เสรีไทยปอแหลมทองครับแจ้งที่หกพันกับหกร้อย ตะวันฉายแปะปลาทูทองอ้าว เก็บมาครับจากนั้นดูคู่ น้องได้ ฟ้าใหม่ น้องได้ฟ้าใหม่ครับ
สลาแล้วมันแดงสลาเนาะ ยังจับตีด้วยแล้ว ยวกกันนองถึงสองเนาะ
เอายกสามครึ่งทาง เอาเสียยอดลงด้วยเสียยอดลงด้วยครับลงด้วย เออเอาพี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงครับมวยเดิมพันเยอะ โอ้ศอกเต่าทองศอก ศอกพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง เดี๋ยวไปโดนนักมวยเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวไปโดนนักมวยเดี๋ยวมีปัญหากัน ลงด้วยครับลงด้วย แสนสามครับแสนสาม โอ้ศอก ศอกยิงเอาขึ้นสลับขาว เอ้เอา เอาศอก เอาศอกมาไม่สนสลับขาวขวา ขวา เชือกไม่เอาขวาไปอีกเอา นี่ยกสามขึ้นทางเอากางเกงเอามา
ที่เราโลดที่เราปล่อยมวย
ว่าต่อว่าต่อยกสามแล้ว นี่แข้งมา ศอกฉลามขาวของแข้งขวา หักไม่ลงขวาไปอีก ขวา ขวาไปอีก นี่พยายามขวางไว้เต่าทอง แทงให้สูงครับแทงให้สูงจะโดนกระจับ ขวาไป ขวาพี่เลี้ยงแดงลงด้วยพี่เลี้ยงแดงลงด้วย ลงด้วยครับสองฝั่งลงด้วย นี่ดูว่าเกมไปปลายระบบหายใจใครจะดี นี่ของ นี่พยายามสอกงัดไว้ เอาของแม่พอๆกันครับ มันต่อก็ไม่กล้าต่อ แทงให้สูงครับแทงให้สูง นี่มวยใหม่ก็อย่างนี้นะอาแยก โอ้ เดิมพันเยอะครับแสนสาม นี่เดินสนามขาวทีบ นี่เต่าทองวันนี้ได้ใหญ่เอาศอกไปเต่าทองศอก ศอกเอาฟัน ของแล้วสนามขาวขวา ซ้ายพยายามตั้งไว้เต่าทองตั้งไว้เอาซ้ายมาอีก ขวาขวา ขวาเต่าทองขวาขวาไปอีกเอาเยอะ เอา เอาซ้ายเอาขวาแล้วขวา อย่าหมดนะเต่าทอง รับแล้วต้องใจ ซ้ายซ้าย ศอกเอาศอก เอาแล้วเอาศอก คืนไหมคืนไหม โอ้ เดือนนะครับเดือนเดือนต้องเดียวสองเอาทอง สองพุ่ง เอา หมดยกที่สามครับแฟนหมดยกสามหมดยกสาม เสรีไทยวางแล้วหกพันหก ให้ทางด้านตะวันฉายแป๊ะประตูทองเก็บมานะครับ แล้วก็สิบห้าน้องได้ ปอแหลมทองกับฟ้าใหม่สอสมหมายสาว สิบหกมังกรดำกับลีไว สิบเจ็ดเพชรมงคลสิทธินาคาวางแล้วหนึ่งพันให้ ยอดเพชรเงินลูกนนกลางเก็บมาผู้เอกก็นวดเลยครับนวดเลยพร้อมเมื่อไหร่ก็มาบอก เหนือเพชรกับเสือเข้มมาก่อนเลยนะครับเหนือเพชรเสือเข้ม พร้อมก็มาบอกนะครับเหนือเพชรเสือเข้ม อ่ะต่อไปก็ยกสี่นะครับ แสนกับสามหมื่นนะครับแสนสามหมื่นอ้าว ยกที่สี่ยกสำคัญ เออฉลามขาวชนในเอาแทงให้สูงด้วย เต่าทองได้ใหญ่ อ่ะพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลงด้วยลงด้วยลงด้วย ลงด้วยครับพี่เลี้ยงเดี๋ยวไปโดนนักมวยลงด้วยลงด้วยมวยเดิมพันเยอะนะครับมวยเดิมพันแดงก็ลงด้วยแดง เออเพื่อความเป็นระเบียบ ขวาไปครับ โอ้เอาลูกของลูกจับเอาเชือกไม่เอานะ แทงให้สูงครับขวาไปฉลามขาวขวา ขวาไปอีก ขวาโอ้เกือบยอดหน้า โอ้ซ้าย โอ้พยายามผลักออกมาครับเต่าทองพยายามผลักออกมาขวาโยนไปขวาคืน เอ โอ้คู่นี้มันหยดติ๋งครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซ้ายซ้าย ขวา ขวา ซ้ายเอา ดิ้นไม่หลุดเต่าทองดิ้นไม่หลุด เอาหายใจแรงแล้วฉลามขาวเดิน นี่เอาศอก ไอ้ท้อง ยกขวาซ้ายคืน นี่ว่าได้ว่าต่อว่าได้ว่าต่อ ต่อ ไอ้ขวางสอดใน เอาพี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงด้วยลงด้วยครับเสียยอดลงด้วย ไอ้แข้งมา ไอ้ศอก ศอกเอาของ ขวา เทียนไม่เอานะ ใครจะหมดก่อนใครครับ เอาศอกมาของ เอาขวาก่อน ครับ ใช่เอาพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง เอาศอกของ เอาแทงไว้ซ้าย ศอก ใครจะหมดใครจะหมด ขวา ขวาไปเอาขวาคนละชุดคนละชุด เออหมดยกสี่ครับหมดยกสี่ อ่าพี่เลี้ยงแค่สองนะครับพี่เลี้ยงแค่สองนะบนเวทีนะอ่ามุมลงไปอีกด้วยนะครับเอาเก้าอี้หักเก้าอี้หัก ดึงขึ้นดึงขึ้น
นักมวยหายใจบ่ออกเด้อ
คู่ต่อไปมวยเด็กนะครับเสรีไทยปอแหลมทองกับตะวันฉาย เทพประตูทองเสรีไทยวางแล้ว หกพันหก นะครับเอามานั่งรอครับมานั่งรอ เสรีไทยเขายกสุดท้ายแล้ว และก็จะไปที่คู่เอกนะครับเหนือเพชรกับเสือเข้ม อ่ามานั่งรอครับมานั่งรอครับสองคู่นะครับ สองคู่มานั่งรอเลยครับ ต่อไปก็ยกห้ายกสุดท้าย แสนสามหมื่นใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ปีหกเก้า ยกห้ายกสุดท้าย
อ๋อหมดยกที่ห้ายกสุดท้าย อ่าพี่เลี้ยงไม่รับพื้นที่ครับพี่เลี้ยงรับพื้นที่
อ้าว
รับที่อุทัยสม